ผัดกะเพรากับพริกจีแซ่บมากครับ ครับนี่ เด็ด หอมร้อนๆเลย <laughs> แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ
ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น First Star Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์
ขายดีป่ะครับ
ครับผม
เปิดได้โดนไปเลยครับผมมาซิมรอบนึง
จะครบปีแล้วครับผม
ปีแล้วเนาะโหสุดยอดครับ
ครบปีพอดีเลยเดือนหน้าปีนึงพอดี
จะครบปีแล้วนี่ครับสุดยอดเลยครับน้ำซุปเพิ่นกระเด็ดครับอยู่นี่บอกเลยครับ โอ้ยเบิ่งสิก็รู้แล้วนี่ครับ แต่เห็นป้ายมีกะเพราเนื้อตุ๋นด้วยเดี๋ยวสิลองครับผม ไอ้สุดยอดมากครับนี่ครับเมนูเพิ่น ร้านตั้งขายดีโภชนาคำม่วง โอ้ยไฟลุกเลย เป็นเครื่องปรุงตรงนี้ครับผม กะเพราเลยง่ายๆครับโอ้ย พี่ซื้อยังครับพ่อค้าซื้อยังครับผม
ชื่อจอครับผม
พี่จอ ของแคล้วมากเลยครับผม ได้ซื้อสูตรเขาจะออกมาบ่ครับนี่
บ่ครับ
เฮ็ดเองเลยบ่ครับโอ้
ป้า
ฝีมือครับ ซิมเทียแรกนี่ประทับใจเลยครับจังหวะมายังไงก็ต้อง มองหาอย่างเดียวเลย ขายเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
50 บาทครับผม
50 บาทนะครับผม ตรงนี้ครับเนื้อดีๆ สุดยอดอลังการมากครับ ทีเด็ดกระเทียมเจียวครับ โอ้ย
น้ำตัวป่ะครับ
ครับ โอ้ยน้ำตกด้วย เรียบร้อย
ครับผม
โอ้โหผักนี่ว้าวมากเลยครับนี่ หวานเฉยๆครับนี่
อันนี้จะได้เฮ็ด YouTube บ่จ๊ะ
ครับผม
ช่องอีหยังจะได้ติดตามให้
ซอง Luk Esan ครับผม
ช่องหยังก็จ้ะ
Luk Esan เล่นกินเตี๋ยว
80นะคะ
ครับครับโอ้มีพริกจีด้วยครับผม เดี๋ยวจัดคำเดียวไปเลยอย่า ตัวนั่งกระเทนะครับผม ชัดๆให้ดูเลยครับโอ้เอ็น มันจะผัดกะเพราแซ่บขนาดไหนครับผม ซิมแบบรสชาติแบบ original เลย ไม่ต้องใส่พริกน้ำปลา ครับ สุดยอด บอกเลยถ้ามีเมนูนี้ แซ่บมาก บ่เผ็ดเท่ากับพริกจิ้มเปรี้ยวครับผม ผัดกะเพรากับพริกจิ้มเปี๊ย สุดยอดเลยครับผม ฝีมือครับ ทำยังไง เบามากครับผมเบาจริงๆ ถึงน้ำซุปเลยนะครับ โอ้โหแห่งสุดยอด ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม โอ้โหแซ่บมากเลย มาเห็ดแซ่บๆให้เบิ่งครับผมแต่อัน พริกจีโห ต้องเอาเพิ่มแล้วครับนี่ พริกจีแซ่บอีหลีครับ เฮ็ดจั่งสีแซ่บเสย เพราะเนื้อเพิ่นดีครับผม นี่ครับ ผัดกะเพรากับพริกจี แซ่บมากครับ ครับนี่ เด็ด หอม สุดยอด อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม โอ้เข้ากัน ขอเพิ่มไหมครับสุดยอดเลย หมดเลย คือคุณไม่กล้วยครับนะครับผม เอาใจเงินกล้วยกินฟรีด้วย นี่ มาครับ ป๊อดเนื้อไหม50 บาท มาครับผมอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โห เดือดเดือด เอ็นตุนแบบชิ้นใหญ่ๆครับไง ต้องเส้นเล็กครับผม ลำ กีนี่วางกล่องบอยู่เลยครับผมมันแสบอัตโนมัติไปเรื่อยๆเลย ลองซิมผักก่อน แซ่บมาก นะครับปรุงครับทุกคนครับ รสชาติตามตัวเองชอบครับอาทิตย์นี้ พริกน้ำส้มมันน่ากินดีครับ แล้วก็ที่เด็ดพริกเผา เฮ้ยแต่พริกจีกันร้อนแรงเลย เดือดเดือดครับอาทิตย์นี้ โอ้โห โหยิงแสบครับผม จิกเข้มข้นขึ้นมาตามห้องสอบเปรี้ยวหวานแป้งคอหวาน นี่ไม่ตรงแซ่บๆครับผม ยังจะเป็นหม่องสามชั้นเนื้อครับผม อันนี้สุดยอดอยู่แล้วเอ็นแก้ว ตามไม่ไปถึงเนี่ย สุดท้าย สุดยอดมาก พริกจีครับกับข้าวเนื้อเลย บอกเลยครับเดี๋ยวจะอื้ออย่างเดียวครับผม ว้าวมากคุณปีเพิ่นใจดีครับ มันทำพิเศษมาให้อันนี้น่าจะเป็นแบบ ซุปเนื้อตุ๋นนะครับแบบนี้แต่เนื้อตุ๋นอย่างเดียว เป็นเกาเหลาก็ได้ครับบางทีโอ้โห เดี๋ยวให้เบิ้งครับเดี๋ยวให้เบิ้ง เดี๋ยวพี่เอามาให้นะครับ บ้าสุดยอดเลยมันคือเป็นขึ้นยังเอ็นแก้วเอ็นน่องไล่นี่ครับ อาจจะเป็นน่องไล่ ร้อนๆเลย ป๊อด คือบ่องไข่กระดูกเลยครับผมที่เขากินกระดูกชิ้นใหญ่ๆสเต็กข้างในมันแบบเปื่อยๆน้ำหอมกันเลย มันตุ๋นเนื้อฝีมืออยู่ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บอะครับผมความหมายมัน ลองกับโหระพาบ้าง แต่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บสุดยอดนะครับผม เนื้อตุ๋นเลยนะนี่ สุดๆเลย นะครับ ขอบคุณพี่ใจดีครับ แถมแบบ ของเบาๆมาให้จิ้ม เหมือนได้กินเอ็นกระดูกแบบแซ่บๆเปื่อยๆตุ๋นได้ดีมากครับ พอดีพี่มันกำลังกัน เท้าขึ้นมาตุนไว้ในหม้อครับเริ่มมีอันแบบชิ้นน่ากินมากเลย อะไรบุญ เขาไปกิน พวกเล้งแต่อันนี้เป็นเนื้อนี่ครับที่นี่อันนี้แห้งสุดยอดกว่า ในหม้อก๋วยเตี๋ยว เอ็นเนื้อไปเปื่อยละลายลงในเนี่ยโอ้สุดยอด
เอาไว้เดี๋ยวเรื่องนี้
มาลูกศิษย์เดี๋ยวมาสองลูกอีกแซ่บขนาดใด
ไปตะวัน อัน บ่ไปดอก ไปดอกว่าซะ บ่ไปเด้อค่ะโอ้ย
เอ็นเนื้อเลยครับผม มาครับเอานี้ลงมา ใส่กันเลย เบิ้งครับผม สุดยอด โอ้โหสินแห่งสุดยอดครับ จงไปแต่สดแบบลึกๆจริงแซ่บครับผมว่าต้องใส่เครื่องปรุงเลย สุดยอดมาก ท้องแถม แซ่บสุดๆโอ้ยสิ้นเนี่ย
เราจะเตะปาก
<laughs> มีคำบรรยาย ดีเบิดทุกอย่างครับผม ไม่หมุกตีเลย ที่แรกก็ยุดอันกะเพราบอยู่เลยครับพอมากินก๋วยเตี๋ยวหยุดก๋วยเตี๋ยวบอยู่เลย เพราะได้เนื้อที่แถมให้ฟรีๆเนื้อชิ้นใหญ่ๆจริงๆอะละมุน อยากมีความรู้สึกต้องยำนึกหน่อย สามารถที่ลงไปคว้าเลย ลึดๆเลย มา ธรรมดาสั่งแต่อันนี้ก็อิ่มจุกไปเลยครับนี่ผัดกะเพรา หอม เขาทั้งนุ่มดี เป็นไดเรื่อยเลย สุดยอดมาก แนะนำนะครับเมนูสุดยอด ให้พวกกินเส้นเนี่ยโห สุดยอดเลย แต่ว่าเขาขาหมูอีกคล้ายๆกันมันจะละลายในปากเขาเลย แต่เป็นเขาเนื้อตุ๋นกันเลยครับจริง สุดยอด ผีที่เด็ดแต่ผม ต้องน้ำก๋วยเตี๋ยวข้นๆ เอาเขาลงไปแจ่บครับผม แต่เดี๋ยวเดินทางไปจวดกับพี่บอยครับผมเก็บของไว้สักหน่อย นะครับ ยืนยันความอร่อยเทีเดียว2ถ้วยพร้อมกันเลย <laughs> มาใหม่ครับมาแบบใหม่แซ่บคักเลียถ้วย